สวัสดีครับ หลายตอนมาแล้วที่ผมไม่ได้กล่าวถึงที่มาของนิยายเรื่อง เมืองผีดิบ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร วันนี้จึงขอกล่าวอีกครั้งนะครับ คือเมื่อปีพ.ศ. 2532 หลังเกิดพายุไต้ฝุ่นเกตที่ชุมพร มีเรื่องเล่ากันปากต่อปากว่ามีผีดิบสองตัวตัวผู้เกิดที่นครศรีธรรมราชตัวเมียเกิดที่ประจวบคีรีขันธ์ ทั้งสองตัวนัดมาสมจรแพร่พันธุ์ผีดิบที่ชุมพร ใครที่ไม่อยากให้ผีดิบเข้าบ้านให้ถือศีลห้าอย่าออกเที่ยวกลางคืน กับให้ปลูกพืชผักสวนครัวและพืชสมุนไพรไว้มากๆทุกบ้าน ใครที่ปฏิบัติตามนี้ก็จะไม่ตกไปเป็นบริวารของกระบวนการผีดิบ ซึ่งผมเห็นว่ามันเข้ากับสถานการณ์ของบ้านเมืองในตอนนี้ เลยจัดนำเสนอและตอนนี้ก็เป็นเมืองผีดิบตอนที่ 22 ตอนนี้ต่อจากครั้งที่แล้ว คือนายแสงจัดงานเลี้ยงที่บ้าน และได้เชิญคณะของนายอำเภอและสารวัตรใหญ่ไปในงานด้วย ซึ่งคณะของนายอำเภอและสารวัตรใหญ่ ยอมไปตามคำเชิญแต่ทุกคนที่ไป ต่างนำน้ำอัดลมไปนั่งดื่มและไม่ยอมแตะต้องเบียร์เหล้าหรืออาหารเนื้อสัตว์ ที่นายแสงนำมาจัดเลี้ยง ทำให้นายแสงมีสีหน้าเผือดไปอย่างเห็นได้ชัด แต่แล้วก็แสร้งทำสีหน้าเหมยให้ยิ้มแย้ม อย่างผู้ที่ชำนาญต่อมารยาหรือมารยาทสังคม แล้วกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็จะไม่รบกวนคณะของท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านทำตัวตามสบาย ต้องการอะไรเพิ่มโบกมือเรียกเด็กๆได้ เขาจะมาทันที แต่เมื่อถอยออกมาพ้นระยะจากสายตาของคณะนายอำเภอและสารวัตรใหญ่แล้ว นายแสงก็ปราด เข้าไปหาคนคนหนึ่งแล้วพูดว่า คืนนี้เป็นตีของพวกเราแล้ว พยายามให้คนของคุณวอหาทางหลอกล่อเก็บพวกมันทีละคนให้ได้ จัดการให้สลบก่อนแล้วพาลงไปให้พวกหงพราย ที่มันกำลังหิวหิวอยู่ พวกมันชอบเนื้อและเลือดคนมากกว่าพวกเนื้อสัตว์ดิบที่เราจัดให้ เมื่อคณะของนายอำเภอและสารวัตรใหญ่ ปฏิเสธอาหารและเบียร์เหล้ารวมทั้งกับแกล้มโดยอ้างว่าทุกคนรับประทานอาหารเจ ก็ไม่มีสมุนบริวารของนายแสง มาให้บริการใดๆนอกจากคอยมองดูหาจังหวะอยู่ห่างๆ และคณะของนายอำเภอก็พอใจที่ได้เป็นเช่นนั้น ทุกคนพากันดื่มแต่น้ำอัดลมและน้ำแข็ง ที่ตนเองนำมาโดย พลตำรวจและข้าการอำเภอที่มาด้วย ไปหยิบจากลังมาเสิร์ฟกันเอง ยิ่งดึกบริเวณบ้านของนายแสงก็ยิ่งคับแคบลงเรื่อยๆ โต๊ะเก้าอี้ที่จัดไว้ไม่พอ เพราะคนหลั่งไหลกันมาเป็นพัน และยังเพิ่มมาเรื่อยๆไม่หยุดหย่อน ชี้ให้เห็นว่าการชักชวนของนายอำเภอที่จะให้ ผู้คนพากันกินเจหรือกินมังสวิรัติเพื่อต่อต้านขบวนการผีดิบนั้นไร้ผล หรือหากจะมองอีกด้านก็เท่ากับชี้ให้เห็นว่า คนที่พร้อมจะเป็นสมุนบริวารของนายแสงมีจำนวนเกือบหมดทุกตำบลทุกหมู่บ้านในอำเภอ เมื่อเก้าอี้ไม่พอนั่งในงานจึงมีคนปูเสื่อปูผ้าพลาสติกนั่งกับพื้นบ้างก็เดินไปดื่มไป พร้อมกับไปหยิบคว้าหมูไก่ที่ย่างไว้ ดิบบ้างสุกบ้างมากัดกินกันอย่างตะกละตะกราม ปลัดบุญยฤทธิ์นั่งจิบน้ำอัดลมพร้อมกับสอดสายสายตาสังเกตผู้คนไปรอบๆ แต่แสงไฟที่เป็นไฟสีสลัวสลัวทำให้ไม่สามารถจะรู้จักหน้าตาของคนที่มาในงานได้มากนัก มันพรางแสงไฟไว้แบบนี้ ผมว่ามันจงใจจะปิดบังและอาจจะคิดเล่นงานเราอยู่ก็ได้ ขอให้พวกเราทุกคนระวังตัวกันให้ดี อย่าลุกออกจากที่ไปไหนคนเดียวโดยเด็ดขาด คุณเกียรติศักดิ์กระซิบและให้กระซิบบอกต่อกันจนรอบโต๊ะ ผมเองก็กำลังคิดเหมือนท่าน พลตำรวจโทพรหมพงศ์สารวัตรใหญ่นั่งติดกับนายอำเภอกระซิบตอบ ขณะที่คุณเกียรติศักดิ์นายอำเภอกับพันตำรวจโทพรหมพงศ์คุยกัน ปลัดบุญยฤทธิ์ก็พลันสะดุ้ง เพราะได้เห็นนายวยเวทกำลังพาคณะครูอันมีครูกิ่งแก้วครูอรไทยครูมยุรีครูสาวิตรีและครูวิยดาเดินเข้ามาในงาน ครูสาวทุกคนแต่งกายด้วยชุดดำ เมื่อเข้าใกล้แสงไฟเขียวๆแดงๆเหลืองๆ ผิวพรรณจึงดูเขียวๆแดงๆราวกับปีศาจดูดเลือด ส่วนนายแสงเที่ยวเดินยกมือไหว้ทักทายขอโทษที่จัดโต๊ะไว้ไม่พอเสียงพูดว่า ผมไม่คิดว่าพี่น้องจะให้เกียรติกับงานของผมมากขนาดนี้ ผมต้องขอโทษนะ ที่จัดโต๊ะและเก้าอี้ไว้ไม่พอแต่สำหรับอาหารพวกท่านทุกคนไม่ต้องห่วง ว่าจะไม่พอนะครับผมกำลังให้คนย่างวัวอีก4 ตัวหมูอีก10 ตัวไก่อีกเป็นร้อย เบียร์เหล้ากำลังขนมาอีกเป็นคันรถ ปลัดบุญยฤทธิ์ ลุกยืนขึ้นเอ่ยกับนายอำเภอว่า ผมขอไปห้องน้ำสักหน่อยนะครับ คุณเกียรติศักดิ์พยักหน้าอนุญาต แต่พันตำรวจโทพรหมพงศ์พูดว่าอย่าไปคนเดียวนะคุณปลัดให้ตำรวจของผมคอยตามไปด้วยเกิดอะไรขึ้นคุณจะได้ไม่หายไปเฉยๆแล้วพันตำรวจโทพรหมพงศ์ก็หันไปสั่งตำรวจคนหนึ่งรังสี คุณคอยตามหลังดูคุณปลัดอย่าให้คลาดสายตาครับผม ผู้หมู่รังสีตอบ สิบตำรวจโทรังสีจึงลุกขึ้นยืนชิดเท้าทำความเคารพผู้บังคับบัญชา แล้วก็ออกเดินตามปลัดบุญยฤทธิ์ไปห่างๆปลัดบุญยฤทธิ์พยายามมองหากลุ่มครูว่าจะไปนั่งกันที่ไหน แต่ยังหาไม่เจอ เขาเดินไปจนถึงบริเวณที่มีเสื่อปู และมีคนนั่งล้อมวงกันกินอาหาร ตรงนั้นติดหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์สีเขียวไว้หนึ่งหลอด กลางวงมีอาหารประเภทกึ่งดิบกึ่งสุกใส่มาในกะละมัง คนที่นั่งรอบข้างยกขาหมูขาไก่ และก้อนกระดูกวัวขึ้นกัดกินอย่างมุมมาม เสียงกัดดังปุดๆโดยไม่คำนึงถึงหน้าตาว่าจะเปื้อนเปรอะ เลอะขนาดไหนดูไปยิ่งคล้ายปีศาจในเมืองผีดิบ บางคนส่งเสียงหึมมมในลำคอ ราวกับในชีวิตไม่เคยพบเจออาหารดังกล่าว แต่ทุกวงไม่ว่าจะที่โต๊ะหรือที่นั่งกับพื้น ไม่มีนายวัยเวทและคณะครู ทำให้ปลัด หนุ่มบุญยฤทธิ์เดาว่า น่าจะพากันเข้าไปอยู่ในบ้านหรือในบริเวณรั้วสังกะสี แต่การลุกเดินออกมาดูตามโต๊ะต่างๆของปลัดบุญยฤทธิ์ ทำให้มีหลายเสียงทักทาย กำลังมองหาใครอยู่หรือครับท่านปลัด ถ้าท่านไม่รังเกียจประชาชนอย่างเราเชิญมานั่งร่วมโต๊ะกับพวกเราบ้างสิครับ ปลัดบุญยฤทธิ์ยิ้มให้คนที่เรียก แล้วก็เห็นว่าในกลุ่มนั้น มีผู้ใหญ่โยงบ้านช่องมุด ใกล้โรงเรียนประชานุกูล ที่ปกติเมาเหล้าอยู่เป็นอาจิน และพวกขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอีกประมาณ10 คน นั่งกันอยู่ และไอ้หยองคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่เคยปะทะกับเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย มันกำลังแทะขาหมูอย่างอร่อยจนเลือดหมูสีแดงผสมกับสีเขียวของหลอดไฟ ทำให้ใบหน้านั้นเหมือนเปื้อนเปรอะด้วยน้ำเน่าผี มันรีบก้มหน้าเมื่อเห็นเขา ปลัดหนุ่มพูดว่า ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ คือผมไม่ดื่มเหล้าเบียร์ และกินอาหารเจตลอดเข้าพรรษา ถ้านอกพรรษาแล้วก็อาจจะไม่ขัด ไอ้พวกโง่ๆนี่ทำไมมันไม่ไปอยู่เขาอยู่ถ้ำเป็นฤาษีชีไพรกันเสียให้หมดก็ไม่รู้ มาเที่ยวเดินเพ่นพ่านในเกะกะโลกโลกของคนกันอยู่ทำไม หรือไม่ก็น่าจะไปเกิดเป็นวัวเป็นควายมาให้เรากินเสียให้หมดเสียก็หมดเรื่อง ขี้โทดัดจริตกินแต่ผักกินแต่หญ้าทำตัวเป็นวัวเป็นควาย อีกไม่นานมันคงสูญพันธุ์ เป็นเสียงมาจากโต๊ะข้างๆทำให้ปลัดบุญยฤทธิ์หันขวับ แล้วก็เห็นว่าที่โต๊ะนั้น มีร้อยตำรวจโทมหิต กำนันแผน จ่าสานิต สิบตรีจำ และตำรวจลูกน้องพันตำรวจตรีวิเวกสวป.อีกหลายคน ที่กำลังอร่อยอร่อยกับเหล้านอก แกล้มชิ้นเนื้อที่ดิบมากกว่าสุก โดยไม่ว่างปาก ปลัดบุญยฤทธิ์รู้ตัวดีว่าคืนนี้ พวกนี้กำลังเตรียมหาเรื่องและจัดการกับเขาอยู่เพราะได้โอกาส ที่เขาซึ่งเป็นคณะของนายอำเภอและสารวัตรใหญ่ มาอยู่ในวงล้อมของพวกมันแล้ว พวกเขามีจำนวนน้อยนิดเดียวเมื่อเทียบกับกลุ่มอันเป็นสมาชิกบริวารของมัน จึงรีบถอยออกมาจากกลุ่มปีศาจจะกลับไปที่โต๊ะแต่ว่า เขากลับหันไปเห็น นายไวยเวทกับครูสาว5 คน กำลังเดินลงมาจากบ้าน ปลัดบุญยฤทธิ์จึงคว้าจับตาดูเพราะอยากจะรู้ว่าพวกครูสาวๆในโรงเรียนประชานุกูลจะไปไหนต่อ บ้านนี้ที่เขาเคยมาตรวจค้นกับสารวัตรใหญ่และนายอำเภอ ใต้ถุนหรือชั้นล่างของบ้านมีโต๊ะหินขัดรูปโค้ง จัดไว้เป็นรูปวงกลมตั้งอยู่2 ชุด แต่คืนนี้โต๊ะและม้าหินถูกย้ายไปวางหน้าบ้าน เพื่อใช้เป็นที่นั่งรับประทานอาหาร บ้านของนายแสงเป็นเรือนไม้ใต้ถุนสูง มีครัวเล็กๆอยู่ชั้นล่างมีบันไดไม้ขึ้นบ้านอยู่ทางขวา สุดบันไดเป็นระเบียง บนบ้านมีห้อง3 ห้องส่วนข้างล่างถัดจากใต้ถุนบ้านหรือทิศใต้ของตัวบ้าน มีเรือนแถวชั้นเดียว4 คูหาปลูกอยู่ใกล้รั้วสังกะสี ในลานบ้านมีถังเก็บน้ำแบบสี่เหลี่ยมวางอยู่บนสนามหญ้าริมรั้วด้านขวา นอกนั้นเป็นสวน มีต้นมะพร้าวมะละกอชมพู่ขนุนและมะม่วงขึ้นอยู่พอเป็นร่มเงา ซึ่งไม่เห็นว่าจะมีความจำเป็นให้ต้องล้อมรั้ว ด้วยสังกะสีกำบังสายตา ด้วยเหตุอันใด ในเรือนแถวเป็นห้องน้ำและห้องส้วม ซึ่งนายแสงเคยบอกว่า2 ใน 5 ห้องสร้างไว้เจใจเก็บของ แต่จากที่เคยมาตรวจดูในห้องกลับไม่ค่อยมี ของไปเก็บ อีก3เป็นห้องส้วม2 ห้องและห้องน้ำ1 ห้อง ทว่าฉับพลัน ปลัดบุญยฤทธิ์เห็นครูสาว5 คนเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งของเรือนแถว โดยมีนายวยเวทเดินเข้าไปในห้องนั้นด้วย เอ๊ะ ปลัดบุญยฤทธิ์ตกใจ และรู้สึกผิดสังเกตทันที หญิงชายหญิง5ชาย1หายเข้าไปในห้องเล็ก คงไม่ใช่เพื่อประกอบกิจทางเพศ เขาจึงรอดูเพราะหากเป็นห้องน้ำไม่ใครก็ใครทำธุระเสร็จจะต้องเดินออกมา ทว่า10 นาทีก็แล้ว15 นาทีก็แล้วยังไม่มีใครออกมา ถ้าเช่นนั้นคงไม่ใช่เรื่องอื่นแต่มันน่าจะเป็น ทางลงไปสู่ห้องใต้ดินของพวกมันแน่ๆเขารู้สึกดีใจว่า ได้พบทางลงไปสู่ห้องใต้ดินของมันแล้ว และขณะที่ปลัดบุญยฤทธิ์กำลังยืนจับตารอเวลาที่จะเห็นใครสักคนออกมาจากห้องเล็ก ไอ้หยองคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่เคยขับเที่ยวมากับเขาก็แกล้งลุกจากวงเดินเข้ามาแล้วไปยืนทำลับลับล่อล่อ ทำทีให้เขาตามไปอยู่ณมุมหนึ่ง อยู่ณมุมมืดริมรั้วสังกะสีมุมหนึ่ง ปลัดหนุ่มมองออกว่าเป็นกลลวง หลอกล่อจะทำร้ายเขา เขาจึงไม่สนใจ แต่ตัดสินใจจะเข้าไปดูในห้องนั้น ทว่า ไม่ทันจะเข้าไป ก็มีคนเดินออกมา แต่คนที่เดินออกมากลับไม่ใช่ทั้ง6คนที่เดินเข้าไปแต่เป็น ปลัดทัพทิวทอง ปลัดหนุ่มรีบหลบเข้ายืนบังเสาต้นหนึ่งจนปลัดอาวุโสเดินออกไปรวมกลุ่มกับผู้คนที่อยู่ในงานเลี้ยงหน้าบ้าน ปลัดบุญยฤทธิ์จึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องเล็กห้องนั้นทันที หมายมั่นว่าจะต้องเป็นทางลงไปสู่ห้องใต้ดิน หน้าเรือนแถวมีหลอดไฟแบบหลอดฟลูออเรสเซนต์สีเขียวติดอยู่ ทำให้เห็นว่าห้องไหนเป็นห้องไหน แต่ห้องที่ปลัดบุญยฤทธิ์เห็นปลัดทัพทิวทองเดินออกมา เมื่อเขาหมุนลูกบิดดึงประตูเปิด มันเป็นห้องน้ำจริงๆ คือมีฝักบัวอาบน้ำมีกระจกเงาบานหนึ่งติดอยู่มีอ่างล้างมือ เขาผละมาเปิดดูห้องที่สองที่สาม เป็นห้องสุขาเพราะมีโถส้วม ส่วนห้องที่สี่ปรากฏว่าติดสลักข้างใน อาจมีคนอยู่เขาคิด แต่ทำไมไม่มีแสงไฟ ส่วนห้องที่ห้าสุดท้ายล็อกกุญแจ งั้นทุกคนที่เข้ามาหายไปไหน เข้าไปขังตัวเองอยู่ในห้องที่ปิดทั้งสองห้องนั้นหรือ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ปลัดหนุ่มยืนเคว้งคว้างก่อนจะเข้าไปในห้องแรกที่มีฝักบัวมีอ่างล้างมือและมีกระจกอีกครั้ง มองซ้ายมองขวาอยู่ชั่วอึดใจ เมื่อไม่เห็นมีอะไรจึงลองใช้ส้นเท้ากระทืบผนังห้องนั้นดู กึ่งกึ่งกึ่งสามครั้ง เพื่อหาว่าใต้พื้นห้องเป็นโพรงหรือเปล่าแล้วก็ได้ผล เมื่อพื้นห้องที่เขาเหยียบยืนอยู่พลันเลื่อนวูบลงไปสู่เบื้องล่าง แต่ผนังห้องและทุกสิ่งอย่างทุกอย่างไม่ได้เลื่อนลงไปด้วย นอกจากพื้นที่เขาเหยียบยืนเลื่อนลงมาแล้วก็หยุด หยุดตรงกับพื้นทางเดินที่มองเห็นทอดยาวไปข้างหน้า โอ้ การกระทืบเท้าสามครั้งโดยบังเอิญของเขาแท้ๆ ทำให้กลายเป็นรหัสผ่านมาสู่ห้องใต้ดินของมัน ช่างโชคดี เมื่อทางเดินผ่านหน้าประตูห้องด้านซ้ายสามห้อง แล้วหักมุมเลี้ยวไปทางซ้าย ส่วนด้านขวาทิศตัน คล้ายๆกำแพงตลอดแนว อากาศอับ อับ ทึบๆทว่าพอใช้หายใจได้ไม่ถึงกับทำให้อึดอัด ปลัดบุญยฤทธิ์ค่อยๆแง้มหน้าออกไปดูว่ามีใครอยู่ในเส้นทางเดินนั้นบ้าง ครั้นเห็นว่าไม่มีใครก็ลองออกเดินสำรวจดูไปอีกเรื่อยๆ ผ่านประตูห้องสองห้องแรก ลองบิดและดึงดูปรากฏว่าห้องที่หนึ่งห้องที่สองติดกุญแจ แต่พอจะผ่านห้องที่สาม ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคน และเสียงคุยดังมาจากมุมที่หักด้านซ้ายทำให้ปลัดหนุ่มต้องรีบหาที่หลบ โชคดีที่ประตูห้องที่สามที่อยู่ใกล้มือสามารถหมุนลูกบิดและเปิดออกได้ ปลัดบุญยฤทธิ์จึงผลุบเข้าไปในนั้น แต่ในห้องมืดจึงมองไม่เห็นสิ่งใด เสียงที่เดินคุยกันผ่านหน้าห้องเสียงผู้ชายเขาเดาว่าคงเป็นนายวัยเวท ส่วนเสียงผู้หญิงน่าจะเป็นคณะครูที่เขากำลังติดตามดูเสียงผู้ชายพูดว่า ผมดูคุณวอพอใจความคิดของคุณกิ่งมากนะ ที่จัดให้ทำบุญตักบาตรอาหารเนื้อสัตว์อาหารเนื้อขึ้น เพื่อหักหน้าไอ้นายอำเภอไอ้สารวัตรใหญ่และไอ้ปลัดซื่อบื้อนั่น จึงสั่งให้ผมพาพวกคุณทั้งห้ามาพบ แล้วนี่ท่านยังสั่งให้จัดโต๊ะพิเศษไว้ต้อนรับพวกคุณด้วยนะ แล้วที่คุณวอเชิญคณะของนายอำเภอและสารวัตรใหญ่มาในคืนนี้ด้วยเชิญมาเพื่ออะไรคะ เป็นเสียงถามของกิ่งแก้ว อ๋อก็เชิญมาเพื่อจะหลอกล่อให้พวกมันหลงกล แล้วเก็บมันทีละคนไงครับ ตอนแรกกะจะใส่ยานอนหลับในเหล้าเบียร์แต่พวกมันไม่ดื่มอ้างว่ากินเจ เรากะจะใส่ในน้ำดื่มพวกมันก็ไม่ดื่ม พวกมันดื่มน้ำส้มน้ำเป๊ปซี่ที่พวกมันพากันนำมาเองมันระวังตัวกันมากขนาดน้ำเปล่าและน้ำแข็งของเราพวกมันยังไม่ดื่มเลย แถมยังให้ตำรวจของมันคอยคว้าคุมลังน้ำขวดไว้ได้อีก ระวังนะคะ เกิดมันรู้ว่าทางลงสู่ห้องใต้ดินของเราอยู่ตรงไหนแล้วก็แย่มันเชียวนะ เสียงครูผู้หญิงหนึ่งในห้าพูด จนพวกมันเดินเลยจากจุดนั้นไป ก็ไม่มีเสียงใดๆอีก ซึ่งเป็นโอกาสที่ปลัดหนุ่มจะได้สำรวจต่อไป เขาจึงพยายามคลำหาสวิตช์ไฟ คิดว่ามันน่าจะอยู่แถวแถวใกล้ประตู แต่เพื่อจะให้แน่ใจเขาจึงเปิดประตูค่อยๆแง้มดู และโผล่หน้าออกไป จนไม่เห็นมีใครอยู่แถวนั้นอีกและพอได้แสงสว่างจากข้างนอก เขาก็เห็นสวิตช์ไฟมันอยู่ห่างจากจุด ที่เขาคลำตอนแรกไปแค่คืบ เมื่อแสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์20 วัตต์สว่างวาบขึ้น เขาจึงเห็นสภาพภายในห้องนั้น เป็นห้องพักและห้องนอนของผู้หญิง มีเตียงนอนขนาดนอนคนเดียว มีหมอนสองใบวางซ้อน มีหมอนข้างหนึ่งใบ ผ้าห่มนวมสีชมพูพับวางไว้ปลายเตียง บนเตียงมีผ้าปูที่นอนสีสวยคลุมทับ มุมหนึ่งของห้องใกล้หัวเตียงมีโต๊ะเขียนหนังสือ โคมไฟฟ้า ด้านปลายเตียงมีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า บนโต๊ะมีของใช้จำพวกน้ำหอมลิปสติกและของใช้ ของผู้หญิงกระจุกกระจิก บนเพดานห้องมองเห็นท่อเครื่องปรับอากาศ เขาลองเปิดสวิตช์ดูมีเสียงดังขึ้นเบาๆและลมเย็นไหลออกมาจากช่องนั้น จึงปิดไว้ตามเดิม บนโต๊ะเครื่องแป้งมีภาพถ่ายขนาด2ขนาด6 คูณ 8 นิ้วใส่กรอบแบบตั้งโต๊ะวางอยู่ เป็นรูปของฝรั่งวัย40ถ่ายคู่กับหญิงไทยหน้าตาสวยอายุประมาณ35 ปี มีเสียงดังกราวๆมาจากห้องใดห้องหนึ่ง ทำให้ปลัดบุญญฤทธิ์รีบเปิดไฟในห้องแล้วซุ่มฟังเสียงที่จะเกิดขึ้นต่อไป แต่หลังจากฟังอยู่นานก็เงียบอีกจึงเปิดประตูแล้วค่อยๆเดินย่องไปยังจุดหักมุม ซึ่งเป็นทิศทางที่นายไวยเวทกับคณะครูสาว5 คนเดินออกมาครับ คราวนี้ก็ต้องขอจบไว้ตรงนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์โปรดติดตาม ได้ใน YouTube พันธ์ ชุมพรหรือ Facebook ไพบูลย์ปันเมืองภาษาไทยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ